ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผมมาดูกันนะครับผม วันนี้แอดอยู่ที่วัดภูจันหอมมาดูลำถวาย ปู่เวสสุวรรณนะพี่น้องชม ปู่เวสสุวรรณที่วัดภูจันหอม นะครับ ตั้งแต่เช้าจนเย็นได้พี่น้องชมตั้งแต่เช้าจนเย็น ที่ไอ้เพิ่นมาลำถวายอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องชม บัดทีนี้ ซึ่ง ปู่เพิ่นก็บอก ประกาศใส่ไม้นะพี่น้องผู้ชมมื้อเช้านี่แอดมาว่าท่าน เพิ่นให้ปัญหามานะพี่น้องให้ปัญหามา
เด็ก
นี่ครับ
หน่อยจะฝันอยู่เนาะ
ช่วงนี้โอ้4 โมงกว่าแล้ว
มันห่อน แม่นห่อนแทบแบตบดมั้ง อ่ะท่านผู้ชม <laughs> อ่ะเสียงเบิดกับพี่น้องผู้ชมเอา
เสียงเหมือนแบบ เนาะ
ลำถวายจบกันอย่างสวยงามเนาะพี่น้องครับผมนี่ฮะน่ารักกันทั้งนั้นพี่น้องเอา
บอกว่าพอแล้ว
สำหรับวันนี้
พอแล้วละ
กูมาเอาแล้ว
ของ
ยันน้อง
ว่าซั่น
ยันน้องเขาเมื่อยอยู่
วันที่
ย่านน้องเมียดิ
10ว่าประจำวันที่16ถามคุณแม่
แนวทางก็ได้แล้วเนาะแนวทางเขียนน่ะ
คุณแม่ว่ากุ้งเน่าเนาะแม่เนาะ กุ้งเน่าเพิ่นให้ปัญหาว่ากุ้งเน่า
โอ้พระอาจารย์เพิ่นประกาศสิครับ
เพิ่น
กุ้งเน่า
โอ้ผู้ใดต้องท่านได้ยินเบิดบ่แม่
กุ้งเน่า กุ้งเน่าเด้อพี่น้องพระอาจารย์เพิ่นประกาศให้แล้ว
กุ้งเน่า
ตอน
กุ้งเน่าเด้อครับเด้อ
โอ้ช่วงถวายต้นเงินบ่แม่เพิ่นก็บอกตรงกันบ่ เพิ่นให้ว่ากุ้งเน่าเท่านั้นคำเดียวเท่านั้นบ่
เด้อ
ครับผมโอ้ครับผม
มันไม่มีถุงแม่นึกว่าแม่ไปหาเหรียญมา
กุ้งเน่าก็91เท่านั้นเนาะแม่เนาะ
ตีไปยังซั่นโอ้ย
ฮะ
แม่ก็ตีบ่เป็นน่ะ
<laughs> ไม่ใช่90บ่ติ
เอาไปตัวใกล้ๆกันไปหั่นล่ะ
เออ
อ่ะครับท่านผู้ชมนี่ก็
ฟังจากปากแม่เพิ่นได้ยินเนาะครับ
ซึ่งมาประกอบกับ หางประทัดด้วยพี่น้องผู้ชมหางประทัดกัน
อาจารย์เพิ่นว่าซั่นแม่นบ่ ประกาศจะไม่เลยบ่แม่
ครับผม
เออว่ากุ้งเน่าได้ติ เอามันไม่ออกกุ้งเน่า
อันนี้นางรำมานี่จะรำอีกอยู่บ่นี่ น้อง ลูกๆรำอีกอยู่บ่ลูก
ขึ้นองค์ปู่ค่ะ จะไปบวงสรวงที่องค์ปู่ต่อ
ครับองค์ปู่อยู่ด้านในเหรอ
ใช่ค่ะปู่อนันตะ
อนันตะอยู่ด้านในเนาะ ครับผม
ข้างบนเลยค่ะ ข้างบนปู่
โอ้แล้วครับผม ขอท่านผู้ชมได้เข้ามาติดตามกันได้อพี่น้องเด้อ ขอโทษนะครับผม มาสมัครคุณแม่นี่เป็นไงน้อคุณแม่ มาแต่เช้าอยู่บ่ <laughs> อ๋อมาแต่เช้าก็อากาศสิร้อนเนาะ
อยากอายกล้อง
<laughs> บ่ ได้ยินนำหมู่อยู่บ่แม่ที่ว่าไอ้เพิ่นประกาศใช่ไหมว่ากุ้งเน่ากุ้งเน่าแหม โอ้ <laughs> ครับบ่เป็นหยังครับผม <laughs> อ้าวพี่น้องผู้ชม ก็บ่ได้
639นะครับเนาะ
ออกไปไสดอกครับก็ทั่วโลกนี่ล่ะ
วัดภูจันหอมงวดที่ผ่านมา ถึก3ตัวตรงๆเนาะครับเนาะ
เอานี่ครับผม คือไหว้เสร็จ ไปเอาผลไม้กันนี่พี่น้องผู้ชม
ผลไม้กันนะวันนี้
นี่ครับผม
นั่นเขาไปน้ำมูยังไง
หลังจากบวงสรวงเสร็จ
นี่หุ่นส่วนยังหัน
มีหุ้นส่วน
เอามาเพื่อได้ล่ะที่
หุ้นส่วน
แบ่งกันก็ละอันสองอันแบ่งกันเด้อ
เอาไม่หุ้นส่วนก็บ่หยิบเอาแน่หุ้นส่วนโอ้
ฮะ
ส่วนได้บักข้าวได้พี่น้องได้บักข้าว
ครับครับเอาคลิปนี้พอแต้มมีคลิปนี้นะครับเด้อ
น้ำหวานน้ำเปล่านะ
ครับ FC
อย่าแม่เมื่อเด้อ
ญาติกันยังไง
นี่ครับของไหว้อยู่ที่
ของไหว
หน้าวัด ภูจันหอมของ หน้า ปู่เวสสุวรรณในพระชมของปู่เวสสุวรรณ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้องค์ปู่อนันตาพร้อมของไหว้เหมือนกันนะคะ
สุดท้ายก็มีคลิปนี้นะครับ FC เนาะ ครับสวัสดีครับ
ครับผม มาดูกันครับผม หางประทัดของวัดภูจันหอม งวดนี้เพิ่นจุดประทัดได้ นะครับ ซึ่ง มาดูกันให้ชัดเจนนะครับ ผมหางประทัดกันงวดนี้ งวดนี้หางประทัดได้258ถ้าเลข3ตัวก็ เอาให้ชัดเจนจังหน่อยพี่น้องเข้ามาด้านนี้จังหน่อยนึงเพราะว่ามันสะท้อนแสงกับมืดไปหน่อยนึงนะพี่น้องชมเอานี่58กับ639พี่น้อง58กับ639พี่น้องชมครับผม58กับ639นะหางประทัด ของงวดประจำวันที่16เพิ่นจุดหางประทัดที่บวงสรวงบูชาปู่เวสสุวรรณ ที่วัดภูจันหอมกันพี่น้องชม นี่ครับ แคปหน้าจอไว้กับ คำปัญหาอะไรนะก่อนเอิ้นปัญหาอย่างก่อน
ปัญหากุ้งเน่า
ปัญหากุ้งเน่านะพี่น้องผู้ชม
กุ้งเน่าพระอาจารย์
หลวงพ่อเพิ่นให้กุ้งเน่าครับ
ปัญหากุ้งเน่านะฮะกุ้งเน่า กุ้งเน่าก็ตีตกกลับก็จะแปลออกมาเป็น91ทำนองนี้เป็นส้ม นี่ส่วนหางประทัดของงวดประจำวันที่16นะครับพี่น้องชม เพิ่นก็ทำพิธีบวงสรวงเสร็จเรียบร้อย งานก็เสร็จสรรพไปด้วยเรื่องดีๆพี่น้องชม ก็เอาโชคเอาลาภไปกันงวดนี้นะพี่น้องชม58 639นะพี่น้อง58กับ639หางประทัดเพิ่น เคยมาจุดเคยมาบวงสรวงวันนี้ตั้งแต่เช้าจนเย็นนะพี่น้องชม ขอ FC เอาไปเสี่ยงโชคกันนะครับผม อาจจะโชคดีอาจจะ โดนใจ FC ทุกท่านที่ ตรงกับ FC กันนะครับพี่น้องชม นี่ครับแอดอยู่บรรยากาศอยู่ที่หน้าปู่เวสสุวรรณของวัดภูจันหอมกันพี่น้อง ซึ่งงวดที่แล้วปู่ให้มา417เต็มๆงวดนี้ให้มา2ตัวคือกุ้งเน่านะพี่น้องกุ้งเน่า กุ้งเน่าจะแปลว่าไงพี่น้องใครแปลเป็นใครตีปัญหาเป็น ก็จัดอะไรพี่น้องผู้ชม กุ้งเน่าก็เก่าหนึ่งเสร็จแล้วพี่น้องผู้ชมอ่ะ นี่ครับ
คนเบิ่งอยู่ตัว200กว่าอยู่ ปล่อยแล้ว ปล่อยไปน้ำตัวเนาะ มาเก๋กล้องใส่หน้าปกให้อยู่ไหมใส่ข้างในล่ะ
นะครับมาดูอีกครั้งหนึ่งรอบสุดท้ายให้ FC ได้แคปหน้าจอไว้พี่น้อง
เบิ่งคักเลยขาตัวเด้
แคปหน้าจอพี่น้อง นี่ครับผม
ไปลูกคนไปเอา
58639 58639พี่ชม ของหางประทัด งวดนี้ กับปัญหาที่ปูไหมาที่พระอาจารย์คนไหมา กุ้งเน่าพี่น้องกุ้งเน่า
บ่ได้แม่
91ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาวิเคราะห์กัน สำหรับวันนี้ IFC เอาไปพิเคราะห์พิจารณาดีกันก่อนพี่น้องแอดว่าได้แอดจะขึ้นหน้ากระดาษให้ดูอีกครั้งหนึ่งหลังจาก นี่นะพี่น้องชม วันนี้ขอ IFC เอาไป ชมบรรยากาศที่วัดภูจันหอมกันก่อน ซึ่งแอดจะบ่เดินทางลงไปหา ย่า พญานาคด้านล่างนะพี่น้องแอดจะถ่ายทำที่ตรงนี้เพราะว่าจักหน่อยฝนก็จะตกมาแล้วพี่น้องชม
ถ่ายไว้ดิ
โอ้ปู่เวทอยู่ข้างบนเหรอ
เห็นก้อนเมฆปะ
เลอ โอ้ปู่เวสสุวรรณ เห็นป่ะครับท่านผู้ชม เห็นป่ะครับนี่เป็นลูกของปู่เวส
พี่น้องครับเกิดปาฏิหาริย์แล้วครับพี่น้องเห็นบ่ครับก้อนเมฆข้างบนครับพี่น้องครับ
โอ้เป็นรูปปู่เวสสุวรรณอยู่บนเมฆ
ครับปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วครับพี่น้องครับเห็นบ่ครับก้อนเมฆข้างบนนะครับ ปู่เวสสุวรรณโนเพิ่นปรากฏให้เห็นบนท้องฟ้าแล้วครับพี่น้อง จากงานบวงสรวงอยู่ วัด
พากันจับไหเสียงดวงนะคะเด้อดวงไผดวงมันเด้อค่ะจับ
ภูจันหอมครับพี่น้อง
โอ้จับไห
ปิงปองจับปิงปองข้างหน้าเสียงดวงของ บารมีปู่เด้อค่ะ
โอ้มีไหอยู่ตรงนี้มั้ครับผม
มีปิงปองค่ะเสียงดวงได้เลยค่ะ
ครับผม
โอ้สไลด์ออกแล้วเมื่อกี้นี่ป้า
สลายไปแล้วครับผม
ขึ้นเป็นปุ้ยเลยเมื่อกี้เนี่ย
ปู่เวสสุวรรณปรากฏอยู่บนท้องฟ้าคือบนเป็นเมฆ ท่านผู้ชม FC ท่านใดที่อยากมาเสี่ยงโชคกะปิงปองอยู่ที่ ไห ท่านผู้ชมนี่ครับอยู่ที่ไหตรงนี้ นะครับผม อยู่ที่ไหเล็กๆที่พี่น้องชม นี่ครับ ปิงปองที่เสี่ยงโชคอยู่ที่ลูกตรงนี้นะพี่น้องชมนี่ มาจับดูกันได้นะครับผมอยู่ที่ ศาลปู่เวสสุวรรณหน้า วัดภูจันหอมนะพี่น้องชมนี่ครับผม มาตามให้แล้วพี่น้องท่านผู้ชมอยู่ที่ท่าน58639นะครับท่านผู้ชม นี่ปู่เวสสุวรรณ เป็นอากาศเย็นๆนะครับพี่น้องอากาศตอนบ่ายๆนะครับผม นี่ครับ สุดท้ายท้ายสุดนี่ก็ขอให้ซี่ พิจารณาเอานะครับเด้อตัวเลข อาจจะขึ้นให้เป็นหน้ากระดาษอีกในท้ายคลิปกันพี่น้องชม ขอให้ชมจงโชคดี กันนะครับผม
บอกว่าเร็วๆออกมาฝ่ามาทายกันเลยว่าสิ
เป็นองค์ปู่เวสเลย
นี่ติดบ่นี่